มากันต่อที่อีกหนึ่งข่าวเรื่องใหญ่เลยนะคะเป็นข่าวของหนุ่มโตโน่ภาคิน
ครับ
ตั้งแต่โสดนะคะก็คนจับตามองเรื่องของความรักเนี่ยเยอะมากๆ
จริงนะครับ
จนกระทั่งมีกระแสเรื่องของคู่จิ้นกับสาวแพทณปภานะคะ
ครับ
จนเกิดเป็นแฮชแท็กที่หลายคนใช้ณปภาคิน
ใช่ นับประภาคินเลยนะครับ
อ๋อแล้วก็มีกองทัพแฟนคลับของณปภาคินเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็มีภาพหลุดออกมาว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยไปทานข้าวสองต่อสองกับสาวเบน ซึ่งงานนี้เนี่ยทำให้เขาเรียกว่าแฟนหนุ่มเนี่ยของสาวเบนออกอาการหึงเลยนะครับคือมีภาพหลุดไปทานข้าวกันจริงสองคนอย่างที่เห็นในรูป
ค่ะ อืม
แต่คือภาพนี้เนี่ยคือเป็นการพักกินข้าวระหว่างต่อเครื่องเพื่อไปทำงานต่อ
ค่ะ อ่า
ไม่ได้เป็นการออกเดทแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งหนุ่มโตโน่เขารู้อยู่แล้วว่าเป็นการแอบถ่ายเขารู้ว่ามีคนแอบถ่ายนั่งอยู่ข้างๆเขาแต่ว่าเขาไม่สนใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขาบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบชู้สาวหรืออะไรเลยนะครับผม
นี่ ค่ะบอกว่าไม่ซีเรียสเลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่ออกมาปฏิเสธเลยค่ะว่าไม่ได้มีการลบภาพนะคะ ที่อยู่ใน อินสตาแกรมออก เพราะว่าหลายคนจ้องมองว่าเอ๊ะแฟนคลับเข้ามาโจมตีนะมีค่ามีภาพนะคะที่โตโน่เนี่ยลบออกหรือเปล่าโตโน่บอกว่าไม่เคยลบรูปเลยนะคะ
ครับ
เฉพาะลบก็แต่เฉพาะรูปที่ไม่สวย หรือว่ารูปที่มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ทะเลาะกันก็จะลบออกนะคะ
อ่า
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาคนที่เข้ามาอ่านนะคะแบบอ่านไม่เข้าใจบ้าง
ครับ
ส่วนข่าวทางด้านคู่จิ้นค่ะ กับสาวแพทณปภานะคะ ที่ไปซ้อนท้ายหนุ่มเบนนะคะ สาวแพทก็ให้คำจำกัดความด้วยนะคะ บอกว่าเป็นหนุ่มที่สนิทที่สุดอ้าวก็ต้องถามพี่โตโน่กันหน่อยนะคะ
ครับ อ่า
ว่าเอ๊ะ
ครับ
รู้สึกยังไงเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ โตโน่บอกว่ายินดีเลยถ้าเกิดแพทเนี่ยเจอหนุ่มที่ดีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ผมเห็นครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะหลบทำไมครับ คือถ้าผมทำอะไรผิดนะผมต้องหลบครับ ผมต้องกลัวครับ แต่ว่าผมไม่ได้กลัวครับ คือว่าเราบริสุทธิ์ใจครับ คือรู้จักกัน รู้จักกัน คุยพอเห็นว่ามันเป็นเป็นภาพข่าวมาก็มีขำๆกันครับ อืม ไม่ครับเบนเบนก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ ผมไม่เคยลบรูปเลย คือคือเหตุผลที่ผมจะลบรูปคือผมเวลาเรามาดูอินสตาแกรมอะ แล้วเราเห็นว่ารูปไหนมัน ไม่ไปในทางเดียวกัน ไม่ใช่หมายความว่าทะเลาะกันนะ รูปมันสวยไม่สวยเวลาเราดูภาพรวมอะว่าแบบเอ้ยอันนี้ภาพเดี่ยวอันนี้ภาพวง อันนี้ภาพ ผมก็จะลบของผมออกไม่ไม่ได้เกี่ยว เป็นสิทธิ์ของแพท คือว่าธรรมดา แพทก็สวย คนมาจีบแพทก็ต้องเยอะ แพทมีสิทธิ์เลือก แต่ทุกวันนี้ผมมีความรู้สึกว่า แพทมีชีวิตที่ดีนะ มีงานมีคนรักเยอะ ผมว่า รักษาตรงนั้นแล้วก็ทำให้คนมีความสุขดีกว่านะครับ แต่ส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัว เรื่องของความรัก แพทต้องเป็นคนตัดสินใจเองครับ
โอเคค่ะเชื่อค่ะ
อ่า
เชื่อพี่โน่
ครับเขาเป็นคนสวยนะฮะอ่าบอกเองนะฮะ
ค่ะเออบอกเลยชมเลยนะคะสำหรับสาวแพท
ครับ